ครับพี่ก้องครับวันนี้ได้ฤกษ์บวงสรวงเลยครับผมอ่าบรรยากาศเป็นไงครับวันนี้พี่กับนักแสดง
ค่ะ วันวันนี้โชคดีนะคะว่าอากาศทุกคนเย็นกันหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการพวกเราทุกคนก็ตรวจ เอ ที เค กันแล้วเพื่อความปลอดภัยทั้งทีมงานและนักข่าวทุกคนนะคะ ก็ราบรื่นแล้วก็เอ่อบวงสรวงไปอย่างเรียบร้อย แล้วก็รู้สึกปิติดีใจนะคะว่าละครก็ใกล้จะออกอากาศแล้วในเดือนมกราคมนี้ ก็โอก็ปลื้มนะคะ พี่คิงนะคะ
พี่คิงครับกับเรื่องนี้การันตีให้หน่อยว่าเออมันจะแบบฟินเวอร์เสิร์ฟขนาดไหนครับพี่
ครับ จริงๆมันเป็นเคมีใหม่ๆนะครับสำหรับมันเป็นเคมีใหม่ๆสำหรับซีรีส์วาย เพราะว่ามันเป็นมันมีเรื่องที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับเหนือธรรมชาติเรื่องของผีเรื่องของวิญญาณอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เราลองมาดูกันว่าเอ่อความที่เป็นผีเป็นวิญญาณเนี่ยเขาจะรักกันได้ยังไงเนาะมันก็เป็นเคมีใหม่ๆของเรื่อง
มัน คาดหวังขนาดไหนเพราะว่าสองเรื่องที่ผ่านมาก็สร้างกระแสไว้โอ้โหเยอะแยะเลยเหมือนกัน
ก็ ก็คาดหวังเนาะพี่ก้องเนาะ
ก็คาดหวังกันจริงๆทำทุกเรื่องนะคะ ก็เหมือนเรามีลูกออกมาใหม่ทุกคนนะคะคือเราทำงานอะไรมาใหม่ๆ มันก็เหมือนเราสร้างประติมากรรมใหม่ๆทุกครั้งแค่นั้นเองสองเรื่องที่ผ่านมา มันก็เป็นประติมากรรมที่เสร็จแล้ว เรื่องนี้ก็เหมือนกับสิ่งใหม่ๆที่เราสร้างมา มันก็เหมือนออกลูกใหม่ ก็อยากให้ลูกทุกคนประสบความสำเร็จ ก็อยากให้ทุกคนในเรื่อง โด่งดังแล้วก็มีงานต่อแล้วก็ประสบความสำเร็จในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหมือนรับบทเป็นอ่า
เนาะ
ผู้ดัน <laughs> เต็มตัวในเรื่องของ part สายวายพี่ก้อง
โอ้ต้องให้พี่คิงนะคะพี่คิงกับน้องบอส
ให้พี่ก้องมากกว่า
ไม่หรอกค่ะก็ก็จริงๆก็ก็เราก็ได้ร่วมกันสามบริษัทก็น้อง
ครับเรื่อง
อืม
บอสพี่คิงพี่ก้อง ก็ถือว่าอยากทำในสิ่งที่แปลกใหม่
ครับ
นะคะ เราก็ลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้รับความรู้ใหม่ๆยิ่งมันเป็นการสอนบทเรียนเนาะพี่คิงเนาะ
ใช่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 ครับ
ให้ได้บทเรียนใหม่ๆใช่ไหมครับพี่คิง
ครับมันก็เป็นโจทย์ใหม่ๆที่ผู้จัดเราปกติพวกพี่พี่ก้องจะจัดละคร
อ่า
prime time เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้มาทำซีรีส์วายเราก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆได้เจอน้องรุ่นใหม่ ได้ร่วมแฟนกับนักแสดงใหม่ๆนะครับแล้วก็ ออกมาพี่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจครับ
จริงๆพี่ชูเองก็ที่ร่วมกับเราด้วยนะครับพี่ชูดาภาเดนเขตเขาก็
ครับ
happy นะเพราะก็ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆด้วยจากการทำโปรเจกต์อันนี้ขึ้นมาเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ใช่คุยกันตลอดนะครับ
ครับ
บอสมีอะไรไหมคะลูก
อ่าพูดถึง
ได้เลยครับ
อ่า อ่ะพี่บอส
อ๋อครับผม
รู้สึกไงบ้าง
ซีรีส์ โอเคครับดีใจครับที่ซีรีส์เรื่องผมกับผีในห้องก็เราคาดหวังว่าทุกทุกคนจะชอบแล้วก็จะรักซีรีส์เรื่องเรื่องนี้นะครับถึงแล้วก็มันเป็นซีรีส์แนวใหม่นะครับที่อยากให้ทุกคนลองแบบเปิดใจลองดูกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับว่าคนกับผีเขาจะรักกันได้ยังไง แล้วก็เอ่อปลายทางอย่างเงี้ยครับมันจะไปกันทางไหนครับผม
ครับอ่ะพูดถึงพระนายของเรื่องบ้างครับเดี๋ยว อ่า อ่ะกับแลนครับผมอ่า
ครับผม
ประกบคู่กันครั้งแรกเลยครับเออตื่นเต้นไหม
ครับผม ครับ ตื่นเต้น ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากครับ
เออ
ตื่นเต้นที่แบบเป็นเหมือนเป็นเรื่องแรกของผมด้วยครับที่ได้เล่นเต็มตัวอย่างเงี้ยครับก็ตื่นเต้นมากที่ได้เล่นกับพี่นัทด้วย
ในเรื่องมันจะมียังไงบ้างครับผมเนี่ยเล่าแบบ spoil spoil ให้ฟังนิดนึง
ยังไงครับ
ทั้งคู่เลย
จริงๆในเรื่องนะครับน้องว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่าครบรสมากๆแค่เปิดมาตอนแรกเนี่ยก็ตื่นเต้นได้บรรยากาศของความเป็นหนังผีอยู่แล้วด้วยแล้วก็คือเรื่องของฉากแบบ love scene หรือว่าแบบฉากจิ้นๆอย่างเงี้ยก็เยอะมากอีกเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นนะว่าแบบเรื่องเนี้ย
แน่นมาก
มันแบบครบรสทุกอารมณ์จริงๆ
อ่ะเป็นเรื่องแรกของน้องด้วยได้สอนอะไรน้องด้วยไหมคะเออ
ก็จริงๆส่วนมากเป็นแบบสายให้กำลังใจแล้วก็แบบคอย support มากกว่าครับ
ที่ ก็ที่เอ่อตรงไหนถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้เข้ามารับบทนี้คะ
อ่า
อะไรนะ
เพราะอะไรถึงเลือกเป็นน้องสองคนนี้เข้ามารับบท
นี่ค่ะพี่คิงเลยค่ะ พี่คิงเลยค่ะเลือกกันอยู่นานมากพี่คิงค่ะ
พี่คิงเห็นเคมีอะไรของน้องสองคนครับ
ครับเราก็ cast กันอยู่นานเลยครับเนี่ยครับแล้วเราก็ปรึกษากันสุดท้าย เราก็ลองเอาสองคนเข้ามา เวิร์กช็อปกันดูนะครับแล้วก็มีความรู้สึกว่าเออมันมีเคมีใหม่ๆเกิดขึ้นนะนะครับ ก็ต้องติดตามกันครับว่าเคมีใหม่ๆนี้จะจะทำให้คนดูรู้สึกฟินจิ้นยังไงบ้างครับ
อ่า
คือจริงๆแล้วในตัวจริงเขาสองคนนะคะนอกจากในละนอกจากในละครแล้วอะตัวจริงนอกจอเนี่ยเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันเบื้องหลังที่เราเห็นนะเนาะเขามีความเอื้อเฟื้อมีความน่ารัก
อ่า
มีความอ่า โอ๊ยพูดไม่ถูกอะต้องดูกันเองเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็มีถ่าย moment ให้ดูใน story ต่างๆหรือที่ต่างๆพี่ว่ามันเป็นคู่ที่เข้ากันนะพี่คิงเนาะพี่และบอสเนาะ
ครับ
ผู้จัดฟินเองแล้วนะ
ครับ
ผู้จัดฟินแล้วหนึ่งอ่ะที่เหลือน้องๆสองคนนะน้องซี
อ่าสองคนมามา
มาลูก
มา
อ่า
มาใช่อยู่เลย
ยังไงครับในเรื่องของเราสองคนครับ
ก็รู้สึกดีใจมากที่ได้แสดงเรื่องนี้ค่ะ เป็นถือว่าเป็นแบบความท้าทายใหม่ ๆ ด้วยค่ะ แสดงเป็นแบบเป็นบทที่แบบว่าเห็นผีครั้งแรกด้วยก็ท้าทายมากเลย
ครับกรีนครับเรื่องนี้เนาะ
ครับผมก็สำหรับกรีนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ด้วยความที่ในเรื่องมันแปลกใหม่แล้วก็ในบทเนี่ยก็ให้เราเนี่ยได้ลองอะไรใหม่ๆด้วยได้เห็นแบบทุกคนได้ลอง skill ใหม่ๆทุกคนเลยครับ เรารู้สึกดีใจครับ
ครับ ฝากกันนิดนึงครับผมจะได้ชมกันเมื่อไหร่ครับช่องพี่คิงหรือใครดีเอ่ยฝาก
อ่ะ ให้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 สองคนฝาก
ครับ
ครับผมก็ฝากผมกับผีในห้องด้วยนะครับผม Something in my room ครับก็น่าจะได้ชมกันต้นปีนี้แล้วครับใช่ไหมครับ
ครับยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับเพราะว่าทางทีมงานแล้วก็นักแสดงทุกคนตั้งใจมากนะครับแล้วก็ห้ามพลาดตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับเพราะว่าเข้มข้นตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลย
ครับ
มีคนหนึ่งคือพี่แทนนะคะนักแสดงตัวแทนนักแสดง
ครับ ครับ
ผู้ใหญ่ที่มาร่วมกับเราด้วยอ่าพี่แทนรู้สึกไงบ้างละครวาย
เป็นอาวุโส เอ่อเป็นครั้งแรกนะครับสำหรับซีรีส์วายนะครับ ก็เล่นมาเกือบจะทุกบทบาทแล้วนะครับ แล้วก็เป็นเอ่อ มีความยินดีนะครับ ที่มาร่วมงานกับพี่คิงอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับทีมงานกับพี่ก้องนะครับ แล้วก็ได้มาแนะวิธีการหรือได้มาบอกน้องๆถึงเคล็ดลับเทคนิคอะไรนิดๆหน่อยๆในเวลาเราถ่ายทำอะนะครับรู้สึกว่าเราเราสนุกกับงานนะครับ แล้วก็ เอ่อฝากไว้ด้วยนะครับ ผมกับผีในห้องนะฮะซีรีส์วายนะครับ เรื่องใหม่ของช่องสามนะครับ ผลงานแล้วก็ฝากติดตามน้องๆสองคนด้วยนะครับ ทั้งสามคนนะครับ แล้วก็ทีมงานของพวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆครับ ยินดีครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะ